ไป โอ้ย เฮ้ย โอ้ เยอะจริงๆ อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า โอ้ มันเยอะจริงหมาเนี่ย นู่นน่ะ ฝั่งโน้นอีก โอ้ย กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้หลับได้นอน เฮ้ย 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 ไปเลย เฮ้ย โอ้ สูว่ามันม่วนซะบ่ โอ้ เนาะ ฮะ บ่ เดี๋ยวคิดก่อนจั่งสิโทรนำก้นดอก เอา เพิ่นไปละติ เอาไปหยัง ซื้อน้ำมันบ่ โอ้ยเนาะ โอ้ย ดู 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 โอ้ เบิ่งมันติล่ะพี่น้อง เอ้า เอ้า เฮ้ย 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 ขากูเปียกเบิดแล้ว เก็บออกนี่ ห่วย หามึง นี่มันคือคักอย่างนี้นี่ หมอหมาคือคัก เฮ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูร่องรอย ฮะ มีเวียน โอ้ย <laughs> หาเรา โอ้ย อ๋อ ไป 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 เอาเว้ย เอาเว้ย ดูไอ้หมีผมครับ ร็อตไวเลอร์นี่มันอย่างนี้นี่ ไม่รู้จะว่าไง เดี๋ยวพามาดูร่องรอยครับ ที่รถชนเมื่อคืน อัดเข้าตรงนี้เลยครับ เหล็กฉีกเลยเห็นไหมเนี่ย แกชนจนเหล็กผมฉีกอะ แบบ โอ้โห แบบ คนในหมู่บ้านนี่แหละครับ แกเมามากเลยคืนเนี้ย ล่อซะตรงนี้ขาดไปเลยเห็นไหม ขาแกหักเลย ดูดิ แตกออกหมดเลย แกชนไม่รู้แก ไม่รู้จะพูดยังไง พูดหาอีหลอดปะ มึง พอแล้ว พูดมาหาอีหลอดหน่อยมา นี่ หาอีหลอดนี่มา ไป จัดการอีหลอดนี่ บ่ หยุด นี่มาจัดการอีหลอดนี่ นี่ให้อีหลอดนี่ เออ นี่ หลอด ให้สนิมมันจัดการให้หลอด ไอ้สนิม หลอด ให้สนิมมันขึ้นได้เร็วๆ <laughs> ไอ้สนิม ไอ้สนิมมันคึกครับ มันคึกแต่เช้ามากเลย โอ้ย รู้มันคึกอะไร มันจะมาล่อขาผมอย่างเดียวเลยดิ ไอ้นิม หยุด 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 หยุดนะ ดู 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 มันจะมาขึ้นอย่างเดียวเลย หยุด หยุดอยู่นี่ หยุด หยุด โอ้ย ห่ามึงเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเอฟซีเพียงเท่านี้ก่อนครับ ข้าศึกโจมตีแล้ว ไปก่อนพี่น้อง